จังหวัดพังงาจัดการประชุมเตรียมความพร้อมการรับเสด็จพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุเสด็จทรงตัดหวายลูกนิมิตอุโบสถวัดหลักเก่นวันที่ 5 กรกฎาคม 2555 เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2555 ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดพังงา อำเภอเมืองจังหวัดพังงา นายธำรงเจริญกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา เป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อม การรับเสด็จพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุที่จะเสด็จมาทรงตัดหวายลูกนิมิตอุโบสถวัดหลักแก่นในวันที่ 5 กรกฎาคม 2555 โดยมีพลตรีกิจจาศรีทองกุล ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยตัวแทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียง
สำหรับประเด็นที่จะปรึกษา
ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงากล่าวว่า ด้วยสำนักราชเลขาธิการ แจ้งให้จังหวัดพังงาทราบว่า พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุจะเสด็จมาที่วัดหลักแก่น อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา เพื่อส่งตัดหวายลูกนิมิตอุโบสถ ในวันที่ 5 กรกฎาคม 2555 เพื่อให้การรับเสด็จเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติ จังหวัดพังงาจึงจัดประชุมครั้งนี้เพื่อติดตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายให้กับหน่วยงานต่างๆ พร้อมกับการร่วมกันซักซ้อมความเข้าใจกัน ทั้งการถวายความปลอดภัยของจังหวัดทหารบกสุราษฎร์ธานี และการเตรียมการรับเสด็จในภาพรวมของจังหวัดพังงา
ที่นั่งไปยังวัดหลักแก่นนะครับ และคณะกรรมการจัดงานเฝ้ารับเสด็จนะครับ บกสุราษฎร์นะครับ แล้วก็คณะกรรมการจัดงานถวายพวงมาลัยนะครับ ทรงกราบ ประทับพระเก้าอี้นะครับ แล้วก็ทรงสิง ต่อจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานะครับ ก็กราบทูลรายงานวัตถุประสงค์การจัดงาน